สวัสดีครับ มาอยู่กับ Top Seller เหมือนเดิมนะครับ ก็ ที่2มันต้อง R2D2 มันต้องใช้คู่กับ Top Seller นี่แหละถึงจะเห็นผล เนาะว่าพวกเนี้ย เขาทำอะไรกันบ้างนะ แต่เราจะดูแค่ประมาณ 4 สัปดาห์แหละ ก็คือเดือนหนึ่ง นะครับ ดูกันที่เวกเตอร์ก่อน เวกเตอร์เขาจะเริ่มเตรียมงานคริสต์มาสปีใหม่เนาะ แดงกันเถือกเลยเวกเตอร์เราจะเห็นเอฟเฟกต์ก่อนเพื่อน เวลาเขาเปลี่ยนแปลง งานเทศกาลต่างๆ เวกเตอร์จะเริ่มก่อน ส่วน ภาพประกอบก็จะยังคง คอนเซปต์เดิม มันจะไม่มีค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ มันจะเป็นพวกเอฟเฟกต์เหมือนเดิม ที่ดีๆนะ ส่วนโปโต้ อันนี้ก็ แทบจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ ก็จะมีแซมๆมาบ้าง แต่ก็อาจจะไม่เยอะ นะ ทีนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นนะ ให้พูดถึงตรงนี้ อย่างเช่น ไอใบที่มันแสดงอยู่เนี่ย มันคือภาพ Limited Pop ของพอร์ตเขาเลย นะ ท่านแค่หาให้เจอว่าคอนเทนต์ในดีเขาคืออะไร โปรไฟล์เขาคืออะไรเนาะ เวลาใช้มันก็จะง่าย หรืออย่างน้อยก็เอาชื่อเข้ามาก็ได้ อ่ะ อย่างเช่นผมก๊อป Stock for you สมมติผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย เปิดหน้าโปรแกรมของเราขึ้นมานะ มันจะเข้าไปที่ตัว การ์ด นะว่า creator name เขาคือใคร สมมุติว่าถ้าตัว มันจับเข้าระบบมาได้แล้วอะมันก็ต้องมีบ้าง ก็มาดูว่า ได้อะไรมานะครับ นี่ โอ้ผม search stock for do มา มันก็จะเจอใบที่เป็นภาพป๊อปนะตอนนี้ ช่วงเวลา เดือนแต่เดือน 9 นะ ที่เห็น แล้วก็มีข้อมูล อันเนี้ยพวกนี้คือ AI วิ่งเก็บหมดเลย เพราะงั้นมันจะเก็บภาพ คอนเทนต์เข้ามาอยู่แล้ว มันเลยได้ใบนี้ออกมาด้วย อันนี้ AI ผมเนาะ แต่ถ้าเกิดคน search ปกติ เขา search คำนี้เจอ ส่วนใหญ่อันนี้จะเป็นระบบเนาะ อ่ะ อย่างอันเนี้ย search คำว่า eggplant แล้วเจอของเขาขึ้นมา แต่ที่เหลือมันจะเป็นระบบมันกวาดมาเนาะ ง่ายๆหน้าการ์ดเนี่ยคุณก็จะเห็นเป็นระบบมันกวาด เพราะงั้นมันกวาดอยู่แล้ว จาก Top Contribute อ่ะ มันกวาดทุก อาทิตย์อยู่แล้ว เพราะงั้นคุณก็ไม่ต้องไปกังวลว่า เราจะไม่เห็นใบนะ มันมีทุกใบเลยที่มันแสดงบน Top Contribute นะ ส่วนใหญ่ในเนี้ย เห็นไหม ทีนี้เราทำอะไรกับมันได้บ้าง นะครับ เราก็ ดูคร่าวๆแล้วว่า ใบที่เป็น Top Contribute อ่ะมันมี วิวมันมีอะไรขึ้นไหม มันมีดาวน์โหลดอะไรขึ้นไหม แค่ไหน ให้เราตามได้ไหมอะไรเงี้ยการตาม ก็คือเอา keyword นั่นแหละไปใช้ แต่ทีนี้ อยากให้เข้าไปดูงานเขาเลยดีกว่านะ อันนี้หลังจากที่เอามาจากตัวนี้นะ Insight นะ เราก็ จะได้เนื้องาน เขาออกมาเป็น sample คร่าวๆหลังจากนั้น ท่านปิดไป อ่ะมาดูตัว main ของโปรแกรมกัน เราก็เอา Content ID เขานั่นแหละมาดูตอนนี้มันน่าจะเป็นภาพป๊อป ดาวน์โหลดเป็นป๊อป ให้เราดูเป็นป๊อปนั่นแหละ นะครับจาก Contribute เพื่อที่เราจะ สแกนดูว่าเขาทำอะไรบ้างแล้วใช้ keyword อะไรเนาะ อันนี้ผมมาจากชื่อนะ มาจากชื่อจริงๆมันมีง่ายกว่านั้นก็คือ คลิกเข้าไปดู ท่านจะเห็นเลขตัวเนี้ยมันก็คือเลขเดียวกัน นะ มาละ เขามีภาพแค่ 3,000 มีวิดีโอ 1,000 กว่ารวมกันเป็น 4,500 นี่คือพอร์ตเขา ฮะ ใบที่ดีที่สุดเรียงจาก วันนี้ผมเรียงอะไรมานะเรียงเป็นภาพป๊อปนี่คือป๊อปที่ดีที่สุดของเขา ก็จะเรียงป๊อปมานะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นใบที่มันติดใน Insight ทั้งนั้นเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดท่านจะทำใบนี้ ผมยกตัวอย่างนะ ลาตินอะไรเงี้ย ตรงนี้ ให้ท่าน เปิด เอาเป็นคำ keyword ก่อนเนาะ ก็ ถ้าเกิด Export ออกไปเลยตรงเนี้ย ท่านก็จะได้ CSV ของชุดนี้แล้วแต่มันยังไม่เกิด ไอ้นี่เท่าไหร่ นะเพราะว่าตรงเนี้ยมันก็ยังไม่เป็นคีย์ที่ดีที่สุดมันยังมีม่วงอยู่ไม่กี่ใบนะ เราอาจจะต้องรีเมคมันนิดนึง นะครับ โดยการเช็คสกอร์หน่อยว่า เราใช้งานอะไรได้บ้าง ก็ไปเปิดอีกอันนึง ก็คือ Keyword Checker ขึ้นมาก่อน เช็ค จริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าคะแนนพวกนี้มันสูง แต่ที่ผมกำลังจะเอาอ่ะผมอยากจะใช้ ที่เป็น latest search มากกว่า มันบ่งบอกว่า เขากำลัง ลูกค้า search ด้วยอันเนี้ย แล้ว key มันดีแค่ไหน ก็ออกมาเป็นยังนะ 0.4 0.6 มันก็ออกมาเป็น pool อยู่ และเดสก์ท็อปกับแล้วอันเนี้ยล่ะ ที่เป็น banner ปุ๊บ ก็เช็คก่อน Key ฝั่งนี้ดีกว่า อันนี้นะ banner ตัวนี้ดีกว่า ทีเนี้ยผมเช็คคร่าวๆแล้วว่า3อันเนี้ยที่มันเกิดอ่ะมันมีตัวนี้ตัวนี้ ที่ออกมาเป็นตัว search เนาะ คร่าวๆแล้วมันดีกว่า2ตัวเนี้ย เพราะงั้นก็อาจจะทำด้วยตัวเนี้ยตั้งต้น banner theme ส่วน template หรือสี หรือ รูปแบบท่านต้องไปสร้างเองต่อเอง อันนี้ผมจะเปิดอีกตัวหนึ่งนะ ชื่อว่า generate CSV Business ผมจะใช้ นี่นะ เป็น National Team of Banner ผมจะเอาแค่นี้เลย แล้วก็เติม Business เนี่ย Team of Banner ผมไม่ได้สนไวยากรณ์เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะมีผลกับตอน search แน่ๆ แต่ไวยากรณ์มันไม่ได้เอามา search พวก in if อะไรทั้งหลายอะไรพวกเนี้ย พวก on อะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้เอามา search ด้วย เพราะงั้นไม่ได้สนเลย อันนี้ก็คือคำเชื่อม ทีนี้มาดูหน่อยว่าใบเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรบ้าง banner man business บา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  table ต้องมีคำว่า table เนาะ แต่ว่าเราอาจจะไม่เอาก็ได้ ผมจะวาร์ปข้ามขึ้นไปใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าผมดูแล้วตัวนี้ผมใช้ได้ไม่กี่คีย์ ผมจะดู2กล่องนี้ ว่ามันมีอะไรใช้ได้บ้าง ฮะ personal plan ผมเอานี่ plan profile leader teaching talk กำลังคุยกัน ผมใช้อยู่ประมาณนี้ paperwork middle note my make manager management มันได้หมดเลยเพราะงั้น ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ keyword อะไรนะ สมมติผมเอา กล่องนี้อยู่ประมาณนี้ เช็คของซะหน่อย เช็คของซะหน่อยว่าที่เราหยิบมามันม่วงหมดจริงไหม บางทีมันอาจจะหลอก ม่วงหมดจริง เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ใช้ได้หมดเลย เราก็จะเอากลุ่มนี้มาใช้เลย ปึ๊บ โดยการสร้าง อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เมื่อกี้มันจำนวนเท่าไหร่วะลืมดู ขออนุญาตไปดูใหม่อีกที32นี่แล้วก็เอาให้ครบ50ไป ก็มาฝั่งนี้บ้าง Break Homework Learning Chip พวกนี้ได้ Insure ได้32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 42ผมเอาตั้งแต่ Employee เลย32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 5 46 47 48 49เอาแค่49ก็ไปต่อ อันนี้เราก็ม่วงทั้งเซต50ใบละ วิธีการก็คือตรวจสอบคำ keyword ซะหน่อยหนึ่งว่า มันยังใช้งานได้ไหมนะครับ พอมาถึงตรงนี้ เราก็เติมไป ให้มันครบ50มันคือเรื่องของ business เราก็ keep character ไว้เป็นเรื่องของ business แต่เราเอาแค่นี้แหละเจนไปก่อน ชุดที่1ไปสร้างเป็น ข้อมูล Data อันนี้นะ Business นี่ แล้วก็ อันนี้ เราตั้งขึ้นเป็น ให้ตั้งตาม Title ก็ ทีม Banner แล้วกันผมเอางี้สั้นๆที่ผมเข้าใจ Team of Banner เซฟไป1ชุด ทีนี้ผมจะเปลี่ยนผมจะเริ่มสร้างชุดที่2แล้ว ชุดที่2ก็คือผมจะเปลี่ยน เป็น ผมเอา Latin Woman แล้วก็ เป็น Business Team of Leader Team of Banner เหมือนเดิม ผมเพิ่มลาตินข้างหน้าอันนี้ก็คือ คีย์เดิมเลยผมใช้คีย์เดิม เพราะเดี๋ยวมันสลับอยู่แล้ว อันนี้เป็นใบที่ 2 ที่ผมจะไปทำ Latin Women ตลาดปึ๊บ อันที่ 3 ก็เรามาวูฟดูหน่อยว่า Portrait น่าจะใช้ได้ Portrait Man Business Portrait Woman Business เอาเนี่ย Business Man เป็น Business Man แล้วกัน เอาเป็น Portrait Business Man Banner ผมจะเอาเป็น keyword นะ เดี๋ยวมันจะใช้คำเชื่อมประโยคว่าให้ที่มันไม่ถูก search อะน้อยลงที่สุด เพื่อให้มันเกาะ key มากที่สุดให้ที่เป็นไปได้แล้วมันไม่เสียรูปประโยคมาก ผมจะใช้อยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น portrait ตั้งหน่อย เราจะใช้ชุดเดิม เราจะทำ3ตลาดด้วยชุดเดิม เอาเป็น Business Man แล้วกัน นี่เราได้ละ part นี้ปึ๊บ ทีนี้แล้วไปทำรูปต่อล่ะ อันนี้คือถ้าจะเอาไปทำรูปต่อนะ เราก็เปิด plugin ตัวเก่งของเราได้เลยนะครับ plugin ตัวเก่งของเรานี่คือตัวนี้ แล้วก็เอา title หรือเอาข้อมูลนั่นแหละมาลอง search ดูปึ๊บมันก็ดูตรงแล้วนะ อันนี้เป็น reference เฉยๆนะ ถ้าอาจจะต้องไปทำต่อเพิ่มเติมนะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะ gen prompt ไหนแล้วมันได้อะไรบ้างชัดเจน อันนี้เราก็เตรียม prompt เอาไปไว้ที่เดียวกัน อันนี้เราได้ Midjourney prompt มันอยู่ใน Business อันนี้เราก็ต้องเตรียมให้ครบ 3 เรื่องนะ แต่นี้คร่าวๆตัวอย่าง อันนี้เราได้ keyword เราได้ prompt ในการสร้างมาแล้วเต็มเลยเดี๋ยวเราค่อยมาไป gen แล้วก็เลือกอีกทีหนึ่งอันนี้คือตั้งแต่หา Data ลงมานะครับ จาก Insight นะโดยการใช้ชื่อพอร์ต ชื่อโปรไฟล์เขาเลยใช้ชื่อโปรไฟล์เข้าไปหา แล้วก็ดึงข้อมูลออกมา นี่คือสรุป อันนี้เธอท่าที่ 1 นะ กระบวนการท่าที่ 1 ละกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ